ช่วงนี้บ่มีหยังค่ะพี่น้อง ดอกกระเจียวยายหนิง เอามากินกับตำบักหุ่ง ธิดาพรสิไปล้าง นี่บักหุ่งฝานแล้ว วันนี้ข้อยสิไปเก็บผักเกษตร เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ออกดอกแล้ว ออกดอกแล้ว ที่สำคัญค่ะ ขาดบ่ได้ ตอนปลาแดก <laughs> ขาดบ่ได้ ขาดบ่ได้ นี่ เบิ่งพี่น้อง หญิงใดตำบักหุ่ง 5 บาท ข้อยบ่ตำหลายนี่ มื้อนี้มีแนวกินหลายค่ะพี่น้อง เอาอันนี้ออกก่อน มื้อนี้มีแนวกินหลาย เอาไปแล้ว แซ่บ ปลาแห้ง ตำบักหุ่งกับปลาแห้งมาเด้อค่ะพี่น้อง ปลาดอกกระเจียวแม่ยายหนิง มึงอะ โป่งดอกแล้ว แล้วเอามาฝากธิดาพรจะปีกายผมพี่น้องมึงอะ โอ้ย หอมหินๆ อยู่ ปาดหอม กระเจียวหวานหอมตลอดเนาะ ตำบักหุ่ง ทอดปลา มีปลาเสี่ยม ปลารส สุดยอด <laughs> กินคนเดียว <laughs> ผู้ใดอยากก็ไปตำกินเอาเด้อ มึงเนี่ยเป็นหยังจนแก่เบิด เที่ยวข่อยสิไปพ้อดอกกระเจียวข่อย ดอกกระเจียวแม่ยายหนิง ผักเกษตรว่าสันห้าว ขางหัว ว้าครับ ปลูกเอา บ่แหงขี้ดินพร้อม หอม ผักกระถินริมรั้ว ข้างเฮือน คุยกับตำบักหุ่ง ผักกระถิน ปลาเริ่มสีตอนปลาแดก ปาดโธ่ ตำบักหุ่งกับยอดผักกระถินแหมพี่น้อง ม่วนใส่กันมันมัน ตอนปลาแดกเนาะ ข้าวใส่ ข้าวกะเหนียวเหนียวดอก กินบ่เบิดกับยายสองคนก็ได้ บายปลาแดก แซ่บคัก แซ่บคักมาเอ้อ <laughs> อิ๊ว จะมาแซ่บแท้แม่ยายหนิง ดอกกระเจียวเจ้านี่นะ ม่วนใส่กินกับตำบักหุ่งเจ้าได้จังมันจ้วยๆ เข้ากันคักแน่วันมัน